มาบอกวิธีทำผมสวยเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็ได้ผมทรงที่แบบสวยๆเหมือนออกมาจากร้านเสริมสวยกันแล้วนะคะ ลองเอาไปทำดูกันนะคะ เคล็ดลับง่ายๆมากเลยค่ะ
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있 을 까?
เป่าโคนให้แห้งทั่วเลยนะคะ
Baby, 네 눈을 보면 알 수 있 을 까?
เป่าเฉพาะตรงโคนผมก่อนนะคะ
너도 내 맘과 같았음.
ใช้กับไดร์เป่าผมได้เลยนะคะ ทำให้ผมแห้งเร็วมากๆอีกด้วยนะคะ หวีตอนผมเปียกแล้วก็ผมแห้งได้เลยค่ะ หวี Yao Yaohairbrush ตัวนี้นะคะ แบ่งผมเป็นสองด้านนะคะ พอเป่าโคนแห้งแล้วเราก็แบ่งผมค่ะ เพื่อให้เราเซตทรงได้ง่ายขึ้นนะคะ แบ่งเป็นสองด้านอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หวีให้เรียบก่อนค่ะ จะเห็นว่าเนี่ยหวีจะสางผมที่พันกันออกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ หวีให้เรียบทั้งสองด้าน เพื่อเตรียมที่จะทำทรงเซตทรงนะคะ ตรงปลายเรายังแบบหมาดๆอยู่นะคะ จะได้เอาไว้ทำลอนสวยๆกันค่ะ นี่นะคะ พอแบ่งแล้วก็ใช้หวีให้เรียบก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผม ใส่ลอนเข้าไป เซตลอน ทำไปเรื่อยๆ ทีละชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ก็จะได้หลายๆลอนนะคะ ให้เขาเซตตัวไว้ก่อน เป่าลมร้อน แล้วก็ล็อกลมเย็นด้วยลมเย็นนะคะ ล็อกด้วยลมเย็น ลอนก็จะอยู่นานขึ้นนะคะ
ช่อสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จด้านนี้แล้วนะคะเดี๋ยวมาทำต่อด้
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำลอนไว้ เดี๋ยวเราจะมาเซตผมอีกทีหนึ่งให้เป็นทรงที่แบบให้เป็นลอนที่ธรรมชาตินะคะ อ่าโอเค อันนี้ก็ช่อสุดท้ายละ ต้องรอให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็จะได้ลอนที่เป็นแบบเยอะๆอย่างนี้ก่อนนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดทรงกันค่ะ
แล้วก็มาทำเซตทรงกันนะคะ ก็ใช้หวีหัวแปรงตัวนี้นะคะ เซตให้เป็นลอนที่แบบธรรมชาตินะคะ ให้ดูเป็นผมแบบธรรมชาติที่ลอนไม่แน่นเกินไปนะคะ ก็เซตสองด้านนี้ค่ะ จะทำให้เรารู้สึกแบบผมลื่นสบายมากขึ้นเวลาที่ที่เรามาเซตอีกครั้งอะนะคะ นี่นะคะ อ่า เสร็จแล้ว ปิวก็จะหวี สร้างความเงางามให้ผมอีกทีด้วยหวีขนหมูป่าตัวนี้นะคะ ใช้เซ็ตทรงผมที่เป็นลอนๆได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ผม ผม ที่เป็น ลอน แบบผมดัดเกาหลีที่เป็นลอนธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ไปไหนๆได้เลย เดี๋ยวสักพักเขาคลายตัวแล้วก็จะเป็นลอนที่แบบเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะคะ นี่เลยค่ะ
ผมสวยเองทำได้ง่ายๆที่บ้านกันนะคะ เขาก็จะเป็นลอนที่แบบ เป็นธรรมชาติอย่างนี้เลย ลองทำดูกันนะคะ ก็หวีซ้ำอีกทีให้ผม เพิ่มความเงางามขึ้นด้วยหวีหมูป่านี้นะคะ